อัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อเอกสารที่น่าสนใจมากๆนะครับ ชื่อข้อผิดพลาดในการละหมาดและการแก้ไข โดยเฉพาะตอนที่ เก้า ที่ว่าด้วยเอ่อความผิดพลาดที่พบบ่อยในการละหมาดนะครับ
ค่ะ เอกสารนี้ก็คือจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆเวลาเราละหมาด แล้วก็เอ่อมีแนวทางแก้ไขตามหลักการด้วยค่ะ
ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะลองมาเอ่อสกัดประเด็นสำคัญสำคัญออกมาดูว่ามีข้อผิดพลาดอะไรบ้าง แล้วก็แก้ไขยังไงตามที่เอกสารแนะนำนี่แหละครับเพื่อจะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านที่กำลังศึกษาหรือว่าอยากจะปรับปรุงการละหมาดของตัวเองให้ดีขึ้น
ดีเลยค่ะ
เริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยดีกว่าครับ เรื่องการออกเสียงที่ผิดพลาด อันนี้ผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่า มันมีผลมากน้อยแค่ไหนครับ ในเอกสารว่าไงบ้างครับ
คือในเอกสารเนี่ยเขาเน้นเลยนะคะว่า การออกเสียงพยัญชนะสระในภาษาอาหรับให้ถูกตามหลักตัจญ์วีดเนี่ย
อืม
สำคัญมากๆเลยค่ะ
สำคัญมาก ๆ เลยเหรอครับ
พยายามเรียนรู้ฝึกฝนอาจจะฟังจากต้นแบบ หรือเรียนกับผู้รู้โดยตรงเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ แสดงว่าไม่ใช่แค่เรื่องเสียงเพราะไม่เพราะ แต่เป็นเรื่องความหมายที่สื่อถึงพระเจ้าเลย เอ่อ ชัดเจนครับเรื่องการออกเสียง แล้วถ้าเป็นความผิดพลาดแบบอื่นล่ะครับ อย่างเช่นการลืม แบบว่าลืมท่าบางท่า หรือลืมอ่านบางบทไป แหล่งข้อมูลเขามีทางออกให้ยังไงบ้างครับ
อ๋อค่ะ ถ้าเป็นเรื่องการลืมนะคะ ไม่ว่าจะลืมส่วนที่เป็นรูก่น คือส่วนสำคัญ หรือส่วนที่เป็นซุนนะห์เฮส ก็ตามเนี่ย แหล่งข้อมูลเขาก็แนะนำวิธีแก้ไขที่เรียกว่าสุญูดสะฮูค่ะ
สุญูดสะฮู
ใช่ค่ะ มันคือการกราบพิเศษสองครั้ง ทำก่อนให้สลาม หรือบางทัศนะก็บอกว่าทำหลังสลามก็ได้ เพื่อชดเชยข้อผิดพลาดหรือการลืมที่เราไม่ได้ตั้งใจนะคะ
อ๋อครับครับ
การละหมาดของเราก็จะยังใช้ได้สมบูรณ์อยู่ค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็น่าสนใจนะคะ มันเหมือนเป็นความเมตตาในหลักการที่ให้เราแก้ไขได้
โห มีกลไกแก้ไขแบบนี้ด้วย น่าสนใจมากครับ แสดงว่าศาสนาก็มองว่า เออ คนเรามันผิดพลาดลืมกันได้ แต่ก็มีทางแก้ให้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ประมาณนั้นเลย
และอีกเรื่องที่เจอบ่อยๆครับ คือละหมาดแล้วมีอะไรมารบกวนสมาธิกระเจิงไปเลย แหล่งข้อมูลเขาแนะนำเรื่องนี้ยังไงครับ
ค่ะ ประเด็นนี้ก็เชื่อมกับเรื่องคูชูเลยค่ะ คือความสงบ ความนอบน้อมในใจเวลาละหมาด
คุชู
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลจะเน้นว่าคูชูเนี่ยไม่ใช่แค่มีสมาธิเฉยๆนะคะ แต่คือใจเราต้องตระหนักถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์จริงๆ มีความนอบน้อม แล้วก็พยายามตัดสิ่งรบกวนภายนอกออกไปให้ได้มากที่สุด
อืม แม้ว่ารอบข้างอาจจะเสียงดังหรือมีอะไรวุ่นวาย
ใช่ค่ะ แม้สภาพแวดล้อมจะไม่เอื้อ เขาก็อาจจะมีคำแนะนำเชิงปฏิบัติ เช่น ให้มองไปที่จุดสุญูดหรือว่าทำความเข้าใจความหมายของสิ่งที่เราอ่าน หรือเตรียมตัวให้พร้อมก่อนเริ่มละหมาด ก็จะช่วยเรื่องคูชูได้ค่ะ
การเน้นเรื่องสมาธิภายในหรือคุชูเนี่ยสำคัญจริง ๆ ครับ แล้วสำหรับคนที่เอ่อเพิ่งเริ่มเรียนละหมาดใหม่ ๆ เลย แหล่งข้อมูลมีคำแนะนำพิเศษให้ไหมครับ
มีเหมือนกันค่ะ เอกสารบางส่วนก็ดูจะพูดถึงผู้เริ่มต้นด้วยนะคะ คือเขาบอกว่าการผิดพลาดเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของการเรียนรู้
ครับ ครับ
สิ่งสำคัญคืออย่าท้อ แล้วก็พยายามเรียนรู้สิ่งที่ถูกต่อไป อาจจะเริ่มจากพื้นฐานง่าย ๆ ก่อน ท่าทาง บทอ่านสั้นๆ ที่จำเป็น แล้วก็อาจจะเน้นว่า ลองทำความเข้าใจความหมายของบทอ่านง่าย ๆ ที่ใช้บ่อยๆ ก็จะช่วยให้เราเข้าใจแล้วก็มีสมาธิมากขึ้นด้วยค่ะ
ดีเลยครับ มีคำแนะนำแบบนี้ก็ช่วยให้คนเริ่มใหม่อุ่นใจขึ้นเยอะเลย สรุปวันนี้เราก็ได้คุยกันเรื่องข้อผิดพลาดที่พบบ่อยๆ เนาะ
ค่ะ
ทั้งเรื่องออกเสียงให้ถูกเป๊ะๆ
ค่ะ
เรื่องการลืม แล้วก็วิธีแก้ด้วยสุญูดสะหวู แล้วก็เรื่องการรับมือสิ่งรบกวนเพื่อรักษาคุชู รวมถึงคำแนะนำสำหรับผู้เริ่มต้นด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่ข้อคิดปิดท้ายที่น่าสนใจนะคะ การที่แหล่งข้อมูลนี้เน้นเรื่องการแก้ไขข้อผิดพลาดมาก ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นการออกเสียง การทำสุญูดสะหวู หรือการพยายามมีคุชัวเนี่ย มันสะท้อนมุมมองต่อการปฏิบัติศาสนกิจของเรายังไงได้บ้าง
อืม น่าคิดครับ
ค่ะ อาจจะเป็นคำถามให้เราลองไปคิดต่อกันเองนะคะว่า มันคือการเน้นว่าเราต้องมุ่งสู่ความสมบูรณ์แบบเป๊ะทุกอย่าง หรือว่ามันเป็นการยอมรับธรรมชาติของมนุษย์เราที่ เออ มันก็ผิดพลาดกันได้แหละ แต่ขณะเดียวกันก็ให้แนวทางให้เครื่องมือในการแก้ไขปรับปรุงพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้ดีมาก ๆ เลยครับ ชวนให้กลับไปทบทวนตัวเองจริง ๆ สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วครับผม
ค่ะ วัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามครับ